ออมทรัพย์ดิจิทัลโปรฟิตดอกสูงสุด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดเลยที่แอป แอล เอช บี ยู จาก แอล เอช Bank
ไปดูความเคลื่อนไหวของสหรัฐกันบ้างนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็รายงานไปนะคะว่าสหรัฐได้ส่งเรือดำน้ำที่มีขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ไปประจำการที่ตะวันออกกลางแล้วค่ะ ในขณะที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ยอมรับนะคะว่าฐานทัพสหรัฐทั้งในซีเรียและอิรักนั้นถูกโจมตีไปทั้งหมดถึง สามสิบแปด ครั้งในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ กองบัญชาการกลางกองทัพเรือสหรัฐแถลงนะคะว่าเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นโอไฮโอได้เดินทางเข้าสมทบในพื้นที่ปฏิบัติการกองเรือรบที่ ห้า ของสหรัฐแล้ว โดยมีพื้นที่ปฏิบัติการครอบคลุมตะวันออกกลางและแอฟริกาตะวันออก การส่งเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นโอไฮโอเข้าสู่พื้นที่รับผิดชอบภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและศักยภาพในการเคลื่อนกำลังที่คล่องแคล่วเพื่อป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามและส่งเสริมความมั่นคงทางทะเลค่ะ การประกาศความเคลื่อนไหวของเรือดำน้ำดังกล่าวในครั้งนี้ถือว่าเกิดขึ้นไม่บ่อยนักนะคะ และถูกมองว่าเป็นเสมือนการเตือนอิหร่านและกองกำลังในภูมิภาคที่อิหร่านสนับสนุนไม่ให้ขยายปัญหาขัดแย้งและการสู้รบไปมากกว่านี้ค่ะ การปรากฏของเรือดำน้ำสหรัฐก็ยังมีขึ้นในขณะที่โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยันนะคะว่าฐานทัพสหรัฐในอิรักและซีเรียถูกโจมตีไปแล้ว สามสิบแปด ครั้งนับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้บุคลากรของสหรัฐได้รับบาดเจ็บรวมอย่างน้อย สี่สิบห้า คน ในจำนวนนี้ ยี่สิบสี่ คนมีภาวะบาดเจ็บทางสมองด้วยค่ะ การโจมตีส่วนใหญ่ก็เป็นการยิงด้วยจรวดและโดรนนะคะ ซึ่งกระทรวงกลาโหมสหรัฐเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มต่างๆที่เชื่อมโยงกับอิหร่านค่ะ โฆษกของเพนทากอนก็ยังระบุด้วยนะคะว่าในเวลานี้สหรัฐนั้นมี สี่ ภารกิจหลักในตะวันออกกลางก็คือ หนึ่ง การปกป้องกองทัพและพลเมืองของสหรัฐในตะวันออกกลาง สอง ให้ความช่วยเหลือด้านความมั่นคงที่สำคัญต่อการป้องกันอิสราเอลจากกลุ่มฮามาส สาม ช่วยอิสราเอลปลดปล่อยตัวประกัน และ สี่ ยกระดับพละกำลังในตะวันออกกลางเพื่อป้องปรามวิกฤตไม่ให้ขยายออกไปนอกฉนวนกาซาค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ TNN WorldToday นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดนะคะ รวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ